สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ครับวันนี้ครับมีรถแทรกเตอร์มานำเสนอนะครับ มาใหม่นะครับ D6 นะครับตัวนี้เพิ่งมาใหม่ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกันนะครับ พาชมกันใกล้ๆตัวนะครับ ครับ อันนี้เป็นรถเช็คนอกแท้นะครับ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้งานในเมืองไทยนะครับ ครับ CATERPILLAR นะครับ D6R LGP นะครับ Sprocket ลอยนะครับ ตัวนี้มาใหม่นะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ Sprocket ลอยนะครับ ช่วงล่างสวยๆนะครับ พี่ๆท่านใดหาอยู่นะครับ ทักทายกันได้นะครับ ใบมีดสภาพดีนะครับ ตัวนี้สามารถปรับได้ 4 ทิศทางนะครับ ใบมีดขนาดใหญ่นะครับ สภาพสวยๆนะครับ หรือคันข้างๆกันก็จะมีครับ D6N นะครับ ปี 2008 นะครับ สวยๆนะครับ สเปคนะครับ ตัวนี้เป็นตีนเป็ดนะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้เราพามาชมกันใกล้ๆตัวนะครับ นี่ครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับ เครื่องดีนะครับ torque ดีนะครับ ระบบไฮดรอลิกดีนะครับ ภายในนะครับมีระบบแอร์เย็นด้วยนะครับ เบาะเดิมๆนะครับ control 4ทิศทางเลยนะครับ ตัวนี้สภาพดีนะครับ พร้อมใช้งานเลยครับ ห้องเก๋งกว้างขวางนะครับ นั่งสบายนะครับ คนขับชอบมากครับแบบนี้นะครับ สภาพดีนะครับ มีสนิมบ้างนิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมก็โอเคนะครับ นี่นะครับ จุดต่างๆสภาพโอเคเลยนะครับ D6R ครับ LGP นะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านล่างกันดูนะครับ ช่วงล่างดีนะครับตัวนี้ สวยๆนะครับ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้ในเมืองไทยนะครับ sprocket ลอยตีนเป็ดนะครับตัวนี้นี่ครับ สวยนะครับ เทียบกับ D6N นี่พอๆกันเลยนะครับ สภาพดีนะครับ นี่ครับช่วงล่างสวยนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ สนใจก็ลองแวะมาชมรถที่ร้านได้นะครับ ร้านเราอยู่ติดถนนพระรามที่ 2 สมุทรสงครามนะครับ หรือโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่เบอร์ 0879118593 นะครับ ขอรูปขอวิดีโอทดลองใช้งานได้นะครับ ครับฝากไปด้วยนะครับ D6R นะครับ Cat D6R นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับ